ใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux ระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิงก์เพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
เอาเรื่องผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาในคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นเดี๋ยวอะไรวะโตไอ้โตตัวอะไรวะนั่นอ่ะเดี๋ยวนะไปดูไอ้ใครวะน่ะกูจะถ่ายคลิปฮัลโหลออกไปดิเอ้าบอสมาอยู่ในตรงนี้ไอ้โตข้ามไปดิโตไอ้บ้าเอ้ยคนจะถ่ายคลิปแหมมายืนมองกันได้เขินตายเลยอย่างนี้คุณผู้ชมฮะมันต้องอย่างนี้สินะครับผมนะฮะ
ใครที่กำลังมองหาเพื่อนในการเล่นเกมแนะนำแอป Gamingo เลย ซึ่งแอปตัวนี้มีเหล่าเกมเมอร์มากมายที่ใช้งานมากกว่า 5 ล้านคน ซึ่งแอปตัวนี้นะครับผมมีภารกิจประจำวันสะสมเพชรให้ครบตามข้อกำหนดเพียงแค่ลงชื่อเข้าใช้ หรือกดดูคลิปวิดีโอสั้นๆ ก็สามารถรับเพชรได้สูงสุดวันละ 60 เพชรสะสมให้ครบ 172 เพชรสามารถนำไปแลกเป็น Robux 100 Robux ได้ทันที หรือถ้าสะสมครบ 960 เพชรเราสามารถนำไปแลกเป็น Robux ได้ 801 Robux ไม่ต้องกลัวนะครับผมนะว่าจะสะสมเพชรไม่ทันเพราะกิจกรรมนี้จัดระยะยาว อีกทั้งยังมีฟังก์ชันจับคู่แบบรวดเร็วเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้นเราสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ในการหาที่เล่นเกมได้อีกด้วยนะครับ
อย่างเช่นนะครับผมนะพี่จะเลือกเป็นทางด้านของ Roblox นะครับผมนะแล้วก็เลือกเป็นทางด้านของ map Blox Fruits นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็กดยืนยันไปเลยครับรอสักครู่นะครับโอเคหลังจากเข้ามาแล้วนะครับผมนะฮะเราก็เริ่มทักทายได้เลยนะครับผมนะฮะอย่างเช่นฮัลโหลสวัสดีครับ
เอออย่าแหกปากดิกูแบนนะ
ฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมนะครับผมเราสามารถเร่งความเร็วโดยการกดเลือกเกมนั้นๆนะครับผมนะแถมยังลบขยะภายในเครื่องอีกด้วยช่วยปิดแอปต่างๆนะครับผมนะที่ทำงานอยู่เบื้องหลังเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับผมนะทำให้ไม่ค้างแล้วก็ไม่กระตุกแบบนี้เลย
ปุ้มเอ้ยมันไปไหนวะ อ้าว
ใครที่กำลังมองหาเพื่อนเล่นเกมอย่าลืมไปโหลดแอป Gamingo กันด้วยนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมให้5ดาวกันด้วยนะครับผมนะน้องๆ
ในคลิปวิดีโอเราเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาเปรียบเทียบ damage กันนั่นเองนะครับผมนะฮะระหว่างผลไฟที่ตื่นแล้วกับผลไฟที่ยังไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะฮะซึ่งหลายๆคนนะครับผมนะฮะก็คงจะคิดว่าผลไฟที่ตื่นเนี่ยคงจะมี damage มากกว่าแน่นอนนะครับผมนะฮะใช่แล้วครับผมนะฮะใครๆก็รู้ว่าผลที่ตื่นแล้วเนี่ยยังไงก็มี damage มากกว่าผลที่ยังไม่ตื่นแน่นอนแต่นะครับผมนะฮะพี่อยากจะทราบว่ามันต่างกันเท่าไหร่นะครับผมนะฮะมันต่างกันขนาดไหนนั่นเองนะครับผมนะฮะนี่คือเหตุผลที่พี่ทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมานะคุณผู้ชมฮะรู้อยู่แล้วแหละนะครับผมนะฮะว่าผลไฟที่ตื่นยังไงก็มี damage มากกว่าแต่แค่อยากรู้ว่ามันต่างกันขนาดไหนแค่นั้นเองนี่คือคาใจมากๆเลยคุณผู้ชมแต่ก็ยังว่าแหละนะครับผมนะฮะช่วงนี้บรรยากาศไม่ค่อยจะดีนะครับผมนะฮะอะไรก็ร้อนนะครับผมนะฮะและที่สำคัญนะครับผมนะฮะทุกวันนี้เปลืองตังกับการซื้อน้ำแข็งใสมากๆเลยนะครับผมนะฮะครั้งละ 20-30 บาทปะโถเอ้ยทุกวันนี้จะเป็นเบาหวานอยู่แล้วนะครับผมนะฮะไปดูบรรยากาศมันจะร้อนอะไรขนาดนั้นแต่ก็ช่างมันเถอะนะครับผมนะฮะยังไงก็กินน้ำเยอะๆก็แล้วกันนะครับผมนะฮะช่วงนี้อากาศร้อนมากๆเลยคุณผู้ชมฮะโอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่สุ่มผลกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมนะมาดูซิว่าในคลิปวิดีโอนี้เราจะสุ่มได้ทาร่าของผลอะไรนะครับผมนะฮะถ้าได้ผลดีมันก็ดีไปนะคุณผู้ชมฮะรู้สึกว่าช่วงนี้รู้สึกว่าอากาศมันเฮ้ยคุณผู้ชมฮะเป็นทาร่าของผล ฟาคอนนะครับผู้ชมโอ้ยหลังจากซูมมาแล้วนะครับผมนะเป็นพระของผลฟาคอนนะครับผมนะฮะตัวเอาเปล่าไม่อยากจะได้เลยว่ะเอาไปไปไปโอ้บอกตรงๆเลยนะครับผมนะฮะให้ฟรียังเคืองเลยนะครับผมนะไม่รู้ว่าให้มันไปแล้วมันเคืองพี่หรือเปล่าวะนะโอเคไม่รอช้านะครับผมนะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับผมนะล่าสุดนี้พี่ทำการสร้างแฟนเพจขึ้นมาใหม่นะครับผมนะผู้ติดตามยังน้อยอยู่เลยนะครับผมนะใครที่มีใจรักพี่ชอบพี่นะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยละกันนะครับคุณผู้ชมฮะในอนาคตนะครับผมนะฮะมีการ live stream ผ่านแฟนเพจแน่นอนนะครับผมนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดตามอย่าลืมพลาดโอกาสนี้ไปนะครับคุณผู้ชมฮะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะแฟนเพจ HPR ของเรานะครับผมนะฮะลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมนะอย่าลืมไปกดติดตามกันด้วยนะครับ
โอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ผลไฟ skill 1กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นในฉบับที่ยังไม่ตื่นนั่นเองนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะพร้อมไปครับนี่เป็นการยิงลูกกระสุนไฟนะครับผมนะฮะ damage 2,800นะครับผมนะฮะอุ้ยแรงเหมือนกันนะที่นะครับผมนะฮะทำไปเล่นไปนี่คือในฉบับที่ยังไม่ตื่นนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ทางด้านของ skill 2กันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นหมัดอัคคีราชาไฟนะครับผมนะฮะเป็นหัวมังกรมังกือกิ้งกือไส้เดือนนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้ครับผมนะฮะไปครับนี่เป็นไง 1,000 กับทำไมเบาจังวะทำไมมันเบาจังเลยวะนะครับคุณผู้ชมฮะต่อมาเป็น skill 4กันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นการระเบิดเพลิงนะครับผมนะฮะเป็นเสาเพลิงอะไรประมาณนี้พร้อมโอ้ยทาโคเทไปครับนี่เดี๋ยวผมนะเป็นการระเบิดขึ้นบนฟ้านะครับผมนะฮะ damage 2,800ฮะเทียบเท่ากับ skill 1เลยเหรอโอ้โหเกินนะครับผมนะฮะ auto lock หรือเปล่าคุณผู้ชมฮะแอดมินเขาล็อก damage หรือเปล่านะครับผมนะอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมนะ skill 1แล้วก็ skill 3เนี่ยเท่ากันเลยเป๊ะๆเด๊ะๆเลยคุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่ skill 4กันแล้วนะครับผมนะฮะเป็นการปล่อยลูกไฟบรรลัยการนะครับผมนะฮะในฉบับแบบลูกโอ้โหมาคือมาใหญ่บึ้มๆเลยนะครับผมนะคือลือไม่แปลกใจเลยนะครับผมนะฮะว่าทำไมโลกถึงร้อนนะครับผมนะฮะเพราะว่าพี่ถือดวงอาทิตย์อยู่แบบนี้นะครับผมนะฮะโอ้โหจะไม่ร้อนได้ยังไงคุณผู้ชมฮะพร้อมนะครับผมนะฮะไปครับมึงจะดิ้นทำไมไอ้โต นั่นไงกูว่าเราไม่โดนไอ้โตเมื่อกี้มึงไปยืนนิ่งๆโอ้โหเสียเวลาเว้ยแต่ไม่เป็นไรนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาใช้ skill อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมนะพร้อมไปครับปูมนี่เป็นไง 3,750 เลยนะครับผมนะฮะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมนะฮะสำหรับ damage ผลที่ยังไม่ตื่นของเรานะครับผมนะฮะก็คือทางฝั่งจอซ้ายนี่เลยนะครับผมนะฮะอันนี้คือ damage ทั้งหมดของทุก skill เลยนะครับผมนะฮะส่วน skill F เนี่ยนะครับผมนะรู้สึกว่ามันไม่มี damage ก็คงจะไม่รีวิวแล้วกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูฝั่งขวากันบ้างนะครับผมนะฮะว่า damage ที่มันตื่นแล้วเนี่ยมีเท่าไหร่นะครับผมนะแล้วก็ดูซิว่ามันต่างกันขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมเริ่มกันที่ skill 1กันก่อนเลยนะครับผมนะฮะจะมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะพร้อมไปครับนี่เดี๋ยวผมนะ damage โอ้ damage 3,000 เลยเหรอโอ้โหโคตรเท่เลยคุณผู้ชมฮะค่อนข้างที่จะรุนแรงมากๆเลยนะครับผมนะฮะไม่มีสถานะติดไฟนะครับผมนะฮะมาต่อกันที่ skill 2นะครับผมนะฮะเป็นการผลักศัตรูไปด้านหน้านั่นเองนะครับผมนะจะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยครับนี่นะครับผมนะเป็นการกำหมัดไฟนะครับผมนะแล้วก็ปล่อยไปแบบนี้ปุ้งโอ้โห damage 2,400 ซึ่งบอกก่อนเลยนะครับผมนะส่วนตัวเนี่ยชอบเล่นผลไฟมากๆนะครับผมนะในการ PvP คือค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากๆเลยเป็นการผลักศัตรูด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็เล่นง่ายด้วยนะครับผมนะฮะแถมฟาร์มดีด้วยครับมาต่อกันที่ skill 3กันบ้างนะครับผมนะฮะเป็นการผลักศัตรูขึ้นไปบนฟ้าแบบนี้ครับผมนะฮะไปครับปีโอ้โห damage 2,900นะครับผมนะฮะแถมมี damage ติดไฟ skill สุดท้ายนะครับผมนะฮะเป็นการปล่อยลูกไฟบรรลัยการในฉบับแบบบะฮือบาอลังการนะครับผมนะฮะโอ้โห ลูกโคตรโตโตเลยนะครับผมนะน้องๆอุ้ยลูกไฟปะเนี่ยอุ้ยร้อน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 ช่วยด้วย ตูมโอ้โห damage 4,500อุ้ยอุ้ยอุ้ย5,000อุ้ย5,200เลยเหรอโอ้โหผลไฟแม่งแรงเกินนะครับผมนะฮะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะกับการเปรียบเทียบ damage ของเรานะครับผมนะฝั่งซ้ายเป็นอันที่ยังไม่ตื่นฝั่งขวาก็เป็นอันที่ตื่นแล้วนะครับผมนะส่วนตรงกลางตรงนี้นะครับผมนะเป็นการบวกลบคูณหารแล้วว่ามันมี damage ต่างกันขนาดไหนนะครับผมนะฮะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะผมนะฮะในคลิปหน้าอยากให้พี่เอาผลอะไรมาเทียบ damage กันแบบนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะฮะส่วนไอ้ตัวก็เตรียมตัวรอรับ damage อย่างเดียวนะครับผมนะฮะเป็นกระสอบทรายให้กับพี่นะครับผมนะฮะโอเคที่นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับไปตกตาย
So you're still thinking.